สวัสดีครับ TaluiTamtawan Never Stop Explorer ผมเดินทางออกจากหาดใหญ่ มาถึง สี่แยก ชุมพร เลี้ยวซ้ายไประนอง ผมจะไป กระบุรีโดยเป้าหมายแรก ก็คือ ร้านกาแฟ คั่วสด ก้องวัลเล่ครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับว่ากาแฟคั่วสด ของกระบุรีระนองจะเป็นอย่างไร ตามผมมาเลยครับ Station 1 ที่ออกมาจากหาดใหญ่เลี้ยวสี่แยกปฐมพรชุมพร มาทางคอคอดกระ และแล้วผมก็มาถึงคอคอดกระแล้วครับ ตรงนี้ทางลงไปแม่น้ำ ปากแม่น้ำที่จะออกทะเลติดชายแดนพม่าเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ป้าย แผนที่กันก่อนครับ
นี่ครับซ้ายมือนี่ครับ เรากำลังจะเข้าไปข้างในครับ ที่เห็นข้างหน้านี้คือ จุดคอคอดกระขวามือคือสหภาพพม่าประเทศพม่านั่นเองครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ TaluiTamtawan มาเยือนคอคอดกระ เมื่อกี้มีรถเก๋งขับตามผมมาลงไม่ได้ปรากฏว่าลงไม่ได้ครับเพราะว่าทางลงเดินทาง นะมีคุณสุขเจ้าถิ่นนะครับ เฝ้าคอคอดกระ
คอคอดกระ หมายถึงพื้นที่ที่แคบที่สุดของแหลมมลายู ในเขตอำเภอ กระบุรีจังหวัดระนอง กับอำเภอสวีจังหวัดชุมพร โดยระยะทางตั้งแต่อำเภอกระบุรีทางด้านมหาสมุทรอินเดีย มาจดอ่าวไทยที่จังหวัดชุมพร ที่เรียกว่าคอคอดกระก็เพราะ ขนานนามที่ตรงนี้ตามชื่อของเมืองกระบุรี หรือตามชื่อของแม่น้ำกระบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนที่แคบที่สุด กว้างประมาณ 50 กิโลเมตรเท่านั้น ประเทศไทยสนใจเรื่องคอคอดกระมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยา เพราะบริเวณนี้เป็นหนึ่งในบรรดา สถานที่ 3-4 จุดที่นักวิชาการกำลังวางแนวทางศึกษาความเหมาะสม ที่จะขุดคลองระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับอ่าวไทย คอคอดกระมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับจังหวัดระนอง เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันเป็นเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของจังหวัด และอยู่ในความสนใจของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไป จากอดีตถึงปัจจุบัน ปีนี้ 2563 2020 ก็ยังไม่มีการขุด คลองระหว่าง มหาสมุทรอินเดียกับอ่าวไทยเลยครับ นี่ครับ เมือง ฝน 8 แดด 4 ผมมาถึงก้องวัลเล่แล้วนะครับ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ เชิงเกษตร เราจะไปชมกาแฟคั่วสดกันครับ ตอนนี้ผมมาถึง ก้องวัลเล่ครับ มีคำถามว่าผมมาทำไม มาเจอฝนจริงๆครับ ดูพยากรณ์อากาศมาแล้วครับว่าฝนจะไม่ตก